วันนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมคุณพี่หนุนอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่คือสภาพของอ้อยของพี่หนุนนะครับที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งตราพญาเสือคุณพี่หนุนไม่ได้ทำเฉพาะอ้อยอย่างเดียวทำโน่นเลยนะครับมะขามเทศและรวมไปถึงไร่ข้าวโพดครับปกติข้าวโพดของพี่หนุนที่มันงามแบบนี้มันสวยแบบนี้ใช้ปุ๋ยกี่รอบครับ
สามรอบครับ
อ้อยนะครับแต่กอแบบนี้พี่หนุนทำได้เต็มที่อ้อยไร่หนึ่งประมาณกี่ตัน
เท่าเต็มที่จริงๆก็สามสิบตันครับ
โอ้โหตัวข้าวโพดเหรอครับพี่พี่หนุน
ครับ ข้าวโพดก็เจ็ดตัน
เจ็ดตัน
ห้าตันถึงเจ็ดตัน
นี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงท่านมารับรองการันตี
เลือกไปใช้หมดทุกเข็น เย็นอุรา
วันนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมคุณพี่หนุนอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านเป็นเกษตรกรตัวจริงตัวจริงเสียงจริงที่ใช้ปุ๋ยหอมฟุ้งนะครับท่านที่ฟังรายการของเราอยู่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นี่คือสภาพของอ้อยของพี่หนุนนะครับที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งตราพญาเสือและใส่มารวยผงสีดำนั่นก็คือมารวยเล้งดกครับท่านที่ชมรายการของเราอยู่แตกกอแบบนี้ได้ผลผลิตดีแบบนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของมารวยทีวีนะครับปุ๋ยหอมฟุ้งตราพญาเสือนะครับสวัสดีอีกรอบครับพี่หนุนครับ
ปุ๋ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตพี่หนุนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ครับ ผมสนุนแปรนาคครับ อยู่อำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับผม
ครับ
อ้อยเราแปลงนี้กี่วันแล้วครับพี่
ตัวนี้อยู่ที่สองเดือน สองเดือน ประมาณสองเดือนครับตัวนี้
สองเดือนเศษๆเนาะ
ครับ ครับ
แล้วแปลงนี้ใช้ปุ๋ยหอมฟุ้งรองพื้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้ตอนตอนนี้ใช้ปุ๋ยมากี่รอบแล้วครับช่วงปุ๋ยช่วงอ้อย
รอบเดียวเนี่ยรอบเดียวครับ
อ๋อเพิ่งรองพื้นรอบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ใส่ตัวฮอร์โมนตัวผงดำด้วย
ใช่ครับ
นะครับมันถึงแตกกอแบบนี้
ใช่ใช่
คุณพี่หนุนไม่ได้ทำเฉพาะอ้อยอย่างเดียวทำโน่นเลยนะครับนั่นก็คือมะขามเทศและรวมไปถึงไร่ข้าวโพดครับไร่แปลงใหญ่ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ไร่ข้าวโพด
ตอนนี้ทำอยู่ห้าสิบไร่ครับ
ห้าสิบไร่และใส่ปุ๋ยหอมฟุ้งไปแล้วกี่รอบครับ
ครับ ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเนาะ
ครับ
ปกติข้าวโพดของพี่หนุนที่มันงามแบบนี้มันสวยแบบนี้ใช้ปุ๋ยกี่รอบครับ
สามรอบครับ
สามรอบรอบแรกคือ
สามรอบ รองพื้น
รองพื้นรอบสอง
ครับรองคือใส่พรวนดิน
พรวนดินช่วงประมาณกี่วันครับ
ครับ ยี่สิบวันครับ
ยี่สิบวันและรอบที่สาม
ครับ ก็ห้าสิบวันครับ
ห้าสิบวัน
ออกดอก
นะครับแล้วก็ตัวใส่ใส่ตัวฮอร์โมนผงสีดำใช้ประมาณกี่วัน
ใช่ ยี่สิบวันขึ้นไปครับ
อ๋อยี่สิบวันขึ้นไป
เริ่มฉีดได้เลย
เริ่มฉีดได้เลย
ครับ
นะครับงามขนาดนี้สวยแบบนี้นะครับและอ้อยนะครับแตกกอแบบนี้นะครับปกติแล้วพี่หนุนทำได้เต็มที่อ้อยไร่หนึ่งประมาณกี่ตัน
ครับ เท่าเต็มที่จริงๆก็สามสิบตันครับ
โอ้โหเคยได้ยินไหมครับอ้อยทำได้หนึ่งไร่ได้สามสิบตันและตัวข้าวโพดเหรอครับพี่พี่หนุน
ครับ ข้าวโพดก็อย่างน้อยก็ประมาณ เจ็ดตัน
เจ็ดตัน
ห้าตันถึงเจ็ดตัน
และได้ยินข่าวว่าทำมันสำปะหลังด้วยใช่ไหมครับ
ทำครับแต่ช่วงนี้น้ำมันพื้นที่ยังไม่มีอ๋อครับ
อ๋อครับนำมันสำปะหลังก็ต้องใส่ปุ๋ยหอมฟุ้งเหมือนกัน
ครับ ใส่ใส่ครับใส่
เนาะ นะครับนี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงท่านมารับรองการันตีตอนนี้ผมอยู่ในไร่อ้อยที่กว้างใหญ่ไพศาลของคุณพี่หนุนอยู่ที่อำเภอท่าช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับช่วงนี้ผมจะขออนุญาตให้พี่หนุนนะครับรับรองการันตีให้นิดนึงว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งแล้วดีอย่างไร
ครับครับปุ๋ยหอมฟุ้งนะครับ ใช้แล้วแต่กอดีนะครับแต่กอดีลำใหญ่
ครับผม
ครับพุ่งน้ำหนักดีครับ
ครับผม
ครับ
พี่หนุนการันตีเลยว่าปุ๋ยหอมฟุ้งของมารวยทีวีดีจริงๆ
ครับ ครับดีจริงๆครับดีครับ
ครับดีจริงๆครับสุดยอดครับ
ครับครับสุดยอดครับ
ปุ๋ยหอมฟุ้งตราพญาเสือ สูตรพิเศษกระสอบสีเขียว ของมารวยทีวีเท่านั้น สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก เก้า หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เก้า หก เก้า หก เก้า ห้า ห้า